สวัสดีครับเพื่อนๆขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ three ts Channel นะวันนี้ก็พอดีผมว่าจะมาดันอันนี้เพื่อนๆโทษทีนะ <laughs> กดรับของก่อนผมยังไม่ดันนี้เลยทุกคนจะเอาน้องซันซันนะฮะเหลือสร้างอุปกรณ์ห้าสิบยังไม่ทำเลยวันนี้ว่าจะมาทำทุมบ้าครับผมทุมบ้านะเพื่อทำ quest นะครับแต่ว่าไหนๆก็ไหนแล้วฮะคือเรามาขนาดนี้แล้วนึกออกปะเราก็เอาเครื่องป้องกันสัก สองพัน ไปเลยดีไหมฮะ <laughs> คือไหนๆมันก็มาแล้วไงนึกออกปะเราเหมาเลยไหมเอาอาวุธหรือป้องกันดีอาวุธดีกว่าอาวุธไปอาวุธเนี่ยเอาพันแปดนะไปเลยไม่พูดแล้วยาวๆยาวๆแบบยาวๆยาวๆแบบเฮ้ยมาให้ลุ้นโคตรเยอะไม่แน่นะเออสีดำ <laughs> แต่มันก็สีดำธรรมดาผมได้ไปแล้วอะผมเหลือแค่สลักเท่านั้นเองตอนเนี้ยอืมนะอยากได้พื้นฟ้าจากไอ้ทุมบ้าบ้างจังเลยมันไม่เคยได้เลยนะครับผมไม่รู้มันเป็นเพราะอะไรอ้าวอ๋อไม่ใช่ชอบดีใจเกอร์ว่ะอืมดีใจเกอร์เกอร์อืมไปไปเนี่ยสีทองตั้งสองสีฟ้าตั้งหนึ่งมันไม่มีเลยนะทำเป็นตลกผมเพิ่งไปเลือกไอ้กล่องพื้นฟ้าเป็นอาวุธมืดมานะครับคือถ้ามีมืดแล้วมันจะดึงดูดไหมเกี่ยวไหมมันจะดึงดูดมืดเหมือนกันไหมครับใครตอบผมทีอะใครก็ได้โปรดตอบผมทีว่ามันใช่หรือเปล่าเหตุเกิดจากอยากทำ quest ไปไปมาก็ลั่นอีกแล้วฮะเออไม่มีอะไม่มีเลยเออมาสองมาสองก็ต้องมาแล้วปะวะมาแล้วปะวะมาอีกสองมาอืมอืมพูดถึงเหมือนแบบเออสิธาตุมืดหรอนี่การันตีนี่ว่าธาตุมืดก็โอเคครับผมรู้สึกว่ามืดผมเต็มยังวะไม่รู้อ่ะกดไปก่อนกดไปก่อนเร่งๆหน่อยนะครับเธออะไรผมยังไม่ได้หาเพิ่มเลยช่วงนี้ผมไม่ได้บอทเท่าไหร่อะไฟโอเคปะว่าไปอืมอืมอืมยังไงล่ะยังไงล่ะพูดถึงก็กดเล่นได้เลยนะเพราะว่ายังไงมันก็คงไม่ได้หรอกเนาะเราเล่นมาก็นานแล้วครับนะเล่นตั้งแต่เปิดเซิร์ฟเวอร์ฮะทุกวันนี้ผมก็ยังไม่ได้เจ้าพื้นฟ้าจากทูมบ้าเลยครับแต่เพื่อนผมมัน cap มาว่ามันได้มืดพื้นฟ้าผมไม่งงเลยนะว่ามันมีจริงเหรอวะทั้งที่คนที่ได้เนี่ยผมบอกทุกคนเลยนะมันได้ตั้งแต่เปิดเซิร์ฟใหม่ๆอ่ะนึกออกปะซึ่งตอนนี้เขาก็เลิกเล่นไปแล้วด้วยนะและไอ้ผมที่ยังเล่นอยู่เนี่ยมันไม่มาให้ผมมันหมายความว่าอะไรทุกคนผมถามจริงเหอะเนี่ยกับไอ้คนที่แบบไม่ได้เล่นแล้วก็ให้เขาจังเลยฮะไอ้คนที่ยังนั่ง ยังนั่งเล่นหัวหมุนอยู่เนี่ยคุณก็ไม่ให้ผมนะฮะ จะใจ จะใจร้ายไปไหนอ่ะถามจริง ใจร้ายจริงนะ นี่ผมตำหนิเลยเนี่ย ใจร้ายก็ผมเกินอ่ะ ดูดิ มันไม่มีจริงครับ มันมีธรรมดามาแหละ แต่ว่ามันพื้นฟ้ามันไม่มีสักครั้งเลยอ่ะ ผมว่าผมส่งส่งไปไม่ต่ำกว่า สองหมื่น อันอ่ะ สองหมื่น อันนะ ไม่มีนะครับ นะฮะ มันจะไม่มีสักอันเหลือพื้นฟ้าคือ ผมไม่ได้ซีเรียสว่าต้องพื้นฟ้าแบบธาตุมืดด้วยนะ ผมไม่ได้ request ธาตุมืดนะครับ แค่ธาตุอะไรก็ได้ผมยังไม่เห็นหน้ามาเลยตอนนี้กัน พูดไปแล้วก็กำหมัดไปด้วย อืม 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 อ่า ยิ่งสุ่มยิ่งเหนื่อย ยิ่งสุ่มยิ่งท้อ มันมีจริงๆเหรอวะ อืม แต่พูดถึงก็ใกล้เวลาที่เราจะรวมเซิร์ฟกันแล้วทุกคนนะ ผมว่าเดี๋ยวยังไง ในส่วนของการรวมเซิร์ฟอะเดี๋ยวผมมาอัปเดตข้อมูลให้อีกทีนึงนะ เดี๋ยวผมขอไปดูข้อมูลให้ก่อนครับ แล้วเดี๋ยวมาอัพให้นะว่ามันเป็นยังไงนะ คิดว่าคงดีขึ้นนะ คนคงเยอะขึ้นครับ เพราะอย่างไรมันก็รวมกันเยอะขึ้นนะ มัดรวมมานะ เอางี้ผมว่าไอ้ส่วนมันเนี้ย ถ้าคิดในแง่ของ rate เนี่ย สี่ดาวธรรมดาออกดีนะครับ ธรรมดาออกดีมาก ผมว่าโอเคเลย แต่ว่าไอ้พื้นฟ้าที่บอกว่าจะมีเนี่ย ไม่มีเลยครับ ไม่มาเลย ไม่เคยออก ไม่เคย ไม่เคยเห็น มันมีหรือเปล่า มันมีหรือเปล่าวะ มันมีนะ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองสาม ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองสาม เฮ้ย พูดถึงไป ถ้าเป็นหมื่นมันก็ควรต้องมาบ้างหรือเปล่าวะ เออ เอาจริง นึกออกไหม นึกออกไหม บับ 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 ปะ สุ่มอย่างต่อเนื่อง อืม ให้มันรู้ดิไม่มีเลยอะ ให้มันรู้ไปดิว่าจะไม่มีเลย ซึ่งเป็นอย่างนี้มาหลายคลิปนะ <laughs> ไม่ใช่คลิปแรก <laughs> ไม่ใช่คลิปแรกที่เป็น อือ อือ บุบ รัว รัวสูตรรัว ครบเครื่อง เอาไว้เรื่อยแล้วกันทุกคนโทษทีนะฮะ ไอ้พื้นธรรมดาเนี่ยออกดีจริงๆนะผมพูดจริงนะ คือแน่นมากเลยครับ ไม่เถียงนะ ไม่เถียงเลยว่าออกดีฮะ ที่เถียงคือพื้นฟ้าไม่เคยมีฮะเนี่ยเถียง ใครบอกมีมาบอกผมได้เลย ผมบอก เพราะว่าผมบอกเลยนะ ไม่มี ทุกคนฟังผมเลยนะ ไอ้ทุมบ้าเนี่ยฮะ มันไม่ออกพื้นฟ้าหรอกนะฮะ โมโหว่ะ ใจคอมันจะไม่ให้เนาะมันก็คงไม่ให้นะ อืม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 เอาดิ มา มา เออ ให้มันรู้ สุ่มแบบ ไปรีบๆไปให้หมดครับผม เจ็บสั้นดีกว่าปวดนานนะ แค่เห็นแยกส่วนก็ก็ใจหายแล้วครับ แยกส่วน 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 เอาธรรมดา เออ มา สุ่มให้หมดทุกคน สุ่มให้หมดครับผม อืม ไปครับผม ไปฮะ พอไหม สามสิบครั้งโอเคพอแล้ว ผมว่าแค่นี้ก็แย่แล้วครับผม นะฮะ แค่นี้ก็เกลือมันจะเกลือยังไงนะฮะ อืม โอเคฮะ เคลียร์เรียบร้อย แล้วก็ประดับห้าครั้ง เอาเลยปะล่ะ เอาเลย ห้าครั้งเอง เอาอะไรดีอะ อะไรเรามีเยอะอะ อ๋อ นี่รวบรวมชิ้นส่วนได้นี่หว่า แล้วมาคราฟได้เลยเหรอ ก็แหลมนะ ผลึก เอาสร้อยคอนี้ไหม เอาสักห้าอันปะอ่ะห้าอันแหละ ตามนั้นแหละ ผมไม่เอาเยอะอะ ผมเอาแค่ quest ผ่านพอแล้ว อย่าไปหวังอะไรมากมายครับ ดวงอย่างเรานะฮะ ดวงฟ้าประทานอย่างผมนะครับ จะหวังอะไรให้มันมากมายครับผมนะ ครับ แล้วก็เปิดไปฮะ ให้มันจบนะฮะ เออ มีกล่องทองว่ะ อาจจะได้ลุ้น อาจจะได้ลุ้นพื้นฟ้า ไปปะเลิกไป รีบไปรีบไปไป เห็นแล้วโมโหอ่ะ ไป เอาไปหมดเลยปะ ท้อแบบ เหนื่อยเหนื่อยชีวิตเนาะ มันเหนื่อยเหนื่อย ผมอะไรยังไม่เต็มปะ อันนี้ไงพื้นอาวุธมืดยังไม่เต็มครับทุกคน เดี๋ยวผมขอบวกพลังนิดนึงฮะ สองอันนะผมนะ กดบวกพลัง อ้าว ยังต้องรออยู่เนี่ย เดี๋ยวมันคลิกไม่ได้เหรอ นะครับ ดวงอย่างเราทุกคนนะครับ ห้าสิบอย่าไปสุ่มนะ อย่างผมนะครับ ห้ามสุ่มเด็ดขาดนะทุกคนนะ ผมบอกทุกคนเลยนะครับ ถ้าเกิดเป็นคนที่ดวงอย่างผมนะ แค่คิดก็ ก็ระเบิดแล้วครับผมนะ อย่าไปคิดว่าเราจะดวงดีฮะ มันไม่เคยให้เราอยู่แล้วครับผมนะ เนี่ย ผมไปเอา หลายคนอย่าคิดว่าผมโชคดีนะครับ ผมไปเอากล่องมานะครับ บางคนบอกเฮ้ยไม่โชคดีจังได้แล้วเหรอ ไม่ใช่ฮะ เอากล่องทุกคน อย่างผมไม่มีหรอกครับผมโชคดีฮะ อ่ะทุกคน วันนี้ก็คงคร่าวๆประมาณนี้ครับพอดีมาทำ quest เฉยแล้วก็เลยแบบเออไหนก็แบบว่างๆแล้วก็เปิดอัดไปเลยฮะทีเดียวนะนะฮะส่วนในตัวของอัปเดตที่จะมาถึงวันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองนี้เนอะเดี๋ยวผมทำคลิปแยกอีกทีนึงนะครับเพราะว่า detail มันต้องมีการเก็บ detail นิดนึงแล้วก็เดี๋ยวผมไล่ดูข้อมูลให้ก่อนนะฮะอ่ะ โอเคครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่รับชมคลิปนะยังไงผมรบกวนเพื่อนๆด้วยนะฮะฝากกดไลค์กด sub ให้ด้วยนะครับ สาม ที เอส Channel นะแล้วก็กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับเวลาผมลงคลิปหรือเวลาไลฟ์สดมันจะได้แจ้งเตือนนะเราจะได้เจอกันพูดคุยกันเลยนะฮะ แล้วก็ฝากกดไลค์เพจเหมือนเดิม สาม ที เอส Channel นะครับในแฟนเพจ Facebook นะครับสุดท้ายก็ มีแล้วคอมเมนต์ไว้นะฮะ ไปแล้วครับผมเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับ